เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Hearts of Iron เอาอีกสักคลิปละกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มาทำคอนเทนต์นะฮะคอนเทนต์ก็คือถ้าประเทศไทยเนี่ยเป็นมหาอำนาจตั้งแต่ปีเริ่มต้นจะเป็นยังไงนะฮะและนี่ก็คือประเทศไทยในปัจจุบันของเรานั่นเองนะจะสังเกตว่าโอ้โหดูดินแดนสิโคตรแม่ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ผู้นำของเราคนปัจจุบันก็นะฮะอย่างที่ท่านผู้ชมนั่นรู้กันไปเลยนะ โอเคแต่โฟกัสจริงๆไม่มีอะไรเลยนะโฟกัสก็ยังเหมือนเดิมนะแล้วก็มอนที่เราเล่นเนี่ยเป็นปี 2000 นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเราเนี่ยจะใส่เดี่ยวกับอินเดียแล้วก็จีนได้หรือเปล่านะฮะแล้วก็หลังจากที่ผมเนี่ยเป็นมหาอำนาจใช่ไหมล่ะผมก็จะต้องมีโรงงานที่โคตรพ่อโคตรแม่เยอะใช่ไหมผมก็มีโรงงานอยู่ที่โรงงานทหารอยู่ที่56โรงแล้วก็โรงงานพลเรือนอยู่ที่60โรงแล้วก็มีแร่ที่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเป็นพวกล้อรถยนต์อะไรเงี้ยเพราะว่าเอเชียมันก็มีล้อรถยนต์เยอะนะฮะ แล้วก็ประชากรตอนนี้เนี่ยคือต้องบอกเลยนะว่าประชากรประเทศไทยเนี่ยมีอยู่แค่50ล้านคนนะฮะแต่เขาเรียกว่าอะไรนะประชากรชั้น2แล้วกันมีประมาณ400ล้านคนนะฮะโอเค ดูซินายพลเรามีใครบ้างเนี่ยโอ้นายพลเห็นหน้าตาเห็นจนเบื่อเนี่ยไอเนี่ยเห็นจนเบื่อ ไม่อยากเห็นแล้วอ่ะเห็นจนไม่รู้จะเห็นยังไงแล้วอ่ะตั้งไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วผมว่าผมจะลุยอินเดียก่อนนะครับอย่างแรกหรือไม่ก็อาจจะบุกไอ้รัฐนี้ก่อนแต่ดูอีกทีก่อนแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคเริ่มมาก็มาวิจัยพวกของทั่วไปที่พอที่เราจะเอาไปใช้ในอนาคตกันดีกว่าก็จะเป็นพวกโรงงานนิดนึงแล้วก็ชิปอันนึงแล้วก็ปืนนะฮะปืนนี่น่าจะเป็นเปลี่ยนจาก M16 เป็นทาวโวนะฮะโอเคแล้วก็โรงงานเริ่มมาแล้วก็โรงงานผลิต M16 ไปก่อนแล้วกันอย่างหนึ่งแล้วก็รถไฟสัก3นะฮะ ระเบิดอันนี้ระเบิดนี่มันเป็น anti-tank หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแล้วก็มีปืนใหญ่ปืนใหญ่ก็เอามาหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็รถบรรทุกสักนิดนึง แล้วก็ anti-air นะฮะปืนต่อต้านอากาศยาน มีอะไรอีกอะ supply supply ใช่ หมดแล้วปะหมดแล้วนะฮะ เครื่องบินสักหน่อยแล้วกันเครื่องบินนี่เรายังใช้เป็นมิก29อยู่เลยนะครับใช้ไปก่อนแล้วกันมิก29โอเคเต็มแล้วฮะ แม่พอเป็นมหาอำนาจนี่อะไรมันก็ดูดีไปหมดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยปกครองโดยบารักโอบามานะฮะแล้วก็กำลังทำสงครามกับประเทศอิสลาม State of Iran and the อะไรไม่รู้สักอย่างนะฮะก็เป็นพวก IS เหรอมั้งผมก็ไม่แน่ใจมันตรงเนี้ยในปี 2016 มันก็ IS แหละมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอเค ผมเป็นสายเผด็จการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะมาสายเผด็จการเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ สงครามตรงนี้ก็ไม่มีอะไรไอ้พวกนี้ก็รบกับพวกอังกฤษอะไรเงี้ยนะแต่ไม่มีโรงงานอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมไปสร้าง supply เชื่อมไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเราได้ดินแดนมาค่อนข้างเยอะ supply เราก็จะต้องมีไว้ก่อน แล้วก็เชื่อมจากแผ่นดินจงแผ่นดินจีนมาด้วยนี่เชื่อมไป ใครบอกผมโปผมไม่ได้โปเนี่ยตีปากแตกเลยใครบอกผมโปประเทศไทยเป็นมหาอำนาจตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วครับนะ สมัยก่อนไงสมัยก่อนคนไทยเขาเคยแบบยึดดินแดน อุดมความยิ่งใหญ่อะไรอย่างงี้นะฮะ ไม่ได้โปรใครโปรกูตีปากเลย โอเคแล้วก็สร้าง supply เชื่อมมาสักลูกหนึ่งที่อยู่เดี๋ยวตรงนี้หนึ่งลูกนะฮะแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โอเคแล้วก็ตรงนี้อีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวเป็นไงต่อเดี๋ยวว่ากันครับผม อยู่ๆเล่นไปสักพักนึงเนี่ยมันก็จะมีอีเวนต์ขึ้นมาว่าคนงานเนี่ยนัดหยุดงานนัดหยุดอะไรกันวะเนี่ยเขาบอกข้างในเนี่ยพนักงานของเราไม่พอใจกับสภาพทำงานและค่าจ้างในช่วงนี้นะฮะได้รวมตัวกันบนท้องถนนอย่างเป็นธรรมชาติและระดมพลของพวกเขาเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มมากขึ้นก็คือประมาณว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับไปโพสต์ว่าเดี๋ยววันนี้กูจะหยุดงานแล้วไปประท้วงกันก็พากันไปเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งถ้าเราตอบข้อแรกเนี่ยก็สิทธิแรงงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญก็จริงๆมันก็เรื่องสำคัญเหมือนกันนะสิทธิแรงงานอันที่2เนี่ยปัญหาเหล่านี้จะแก้ไขได้เองนะแต่ถ้าตอบอันที่3เนี่ยบังคับคนกลับไปเข้าไปโรงงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่ง คุณว่าผู้นำของเราเนี่ยผู้นำของเราคนนี้เขาจะตอบข้อไหนครับ ก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกัน โอ้โหเริ่มเกมมาได้สักพักหนึ่งครับเกาหลีเหนือหรือใต้ไม่รู้อ่านไม่ทันนะครับได้ประกาศสงครามกันที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยมีญี่ปุ่นป้องมือด้วยนะครับแล้วก็เกาหลีเหนือนี่อ้าวจีนทิ้งเหรอ จีนทิ้งไหมเนี่ย เฮ้ย จีนทิ้งเหรอ โอ้แต่ผมว่าเราเนี่ยอาจจะต้องส่งคนไทยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือสักนิดนึงนะเนี่ยไม่ได้เนี่ยโอ้โหตายละเดี๋ยวเอาไงดีวะ โอ้โหกูเห็นสภาพนายพลกูแล้วกูไม่อยากจะส่งไปเลย เอายังไงดีเราจะทำยังไงกับสงครามตรงนี้ดีผมว่าเราปล่อยไปก่อนก็ได้มั้งตอนนี้เนี่ยเรามีของอยู่เยอะมากเลยเอางี้ ผมไม่ส่งทหารไปช่วยแล้วกันแต่ผมเนี่ยจะขายของ มามีใครสนใจซื้อปืนเก่าๆไหมเนี่ย AK เนี่ยเอาไปเลยเนี่ยปืนรุ่นดีที่สุดเท่าที่จะหาได้นี่เอามีของรัชชงรัชฉานเนี่ยไอ้พวกนี้ผมไม่แน่ใจมายังไงนะผมไม่รู้เลยนะเนี่ย อ่ะขายแพงๆหน่อยแล้วกันครับแล้วก็ supply เนี่ยเดี๋ยวผมขายให้พวก200 300อะไรเงี้ยอ่ะพวกพี่อ่ะ อันนี้300แล้วก็เอานี่ไทยของไต้หวันไปด้วยแล้วกันอ่ะ แล้วก็มิกนี่ขออนุญาตยังไม่ขายแล้วกันเพราะว่าเก็บไว้ก่อนอันนี้มันบอก ผมเอาอะไรดีอ่ะอันนี้แล้วกันอ่ะประมาณนี้ มาซื้อกันแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะขายอะไรผมช่วยนี่ไงซาอุมาซื้อแล้วนี่ โอ้โหเป็นไงครับแหมประเทศซาอุผมเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆครับตอนนี้เนี่ยผมไปจับมือกับใครดีอ่ะมีจับมือเกาหลีเหนือด้วยจับมือกับญี่ปุ่นนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะแล้วก็แบบป้องกันร่วมกันนะครับ น่าสนใจเดี๋ยวนะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวขอไปทางด้าน อันนี้น่าจะเป็นการเลือกแล้วว่าเราจะไปอยู่กับใครนะจับมืออเมริกาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาเครื่องบินมาก่อนแล้วกัน เป็นยังไงอะสงครามตรงนี้ เหมือนจะไม่มีดันกันไม่ขึ้นนะเนี่ยเกาหลีเหนือนี่มีกองทัพอยู่ประมาณ1 ล้านแหละ อันนี้โอ้แต่ คือเรื่องกองทัพเกาหลีเหนือน่าจะเยอะกว่าแต่ถ้าเรื่องกำลังแต่เรื่องเทคโนโลยีอะไรเงี้ยผมว่าเกาหลีใต้น่าจะโหดกว่าอยู่แล้วแล้วก็ญี่ปุ่นส่งคนไปช่วยอยู่ด้วยนะครับ จีน ยังคงเงียบไว้นี่ไงญี่ปุ่นมาขอซื้อผมบอกแล้วว่าต้องมีคนมาซื้อผมแหม เราขายดิบขายดีขนาดนี้จะไม่มีคนมาซื้อได้ยังไงนะฮะตอนนี้ก็ไอ้พวกลูก supply ที่เราเคยไปสร้างไว้ก็ใกล้สำเร็จเต็มที่ละ โอเคดูประเทศไทยผมสิครับแม่เนี่ยครับประเทศที่มันเป็นมหาอำนาจมันก็จะสบายสบายเงี้ยแต่ผมว่าประเทศแรกที่ผมจะบุกก็คือ บังคลาเทศก่อนละกันนะเพราะว่าผมต้องการเปิดแนวเข้ามาตรงนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเป็นไงต่อเดี๋ยวว่ากันครับผมเอ้ยเอาตรงๆนะท่านผู้ชมตั้งแต่ผมเล่นมอนนี่มาผมยังไม่เคยเห็นประเทศจีนเกิดสงครามกลางเมืองเลยว่ะเกิดแล้วด้วยตอนนี้ นี่ครับมีไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย จีนอิสลามเหรอ คือยังไงวะ คือคนจีนไม่นับถืออิสลามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีจีนเป็นเผด็จการด้วยนะฮะโอ้โห แล้วจะเป็นยังไงในสงครามครั้งนี้ ผมไม่ได้เล่นมอนรีดักอยู่ใช่ไหมเนี่ยมันแปลกๆเนี่ยอ้าวแต่จีนเกิดสงครามแบบนี้ผมบอกเลยงี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับเนี่ย โอ้โหสภาพเละมาก ดูดิแล้วนี่อะไรเนี่ยอันนี้ ไม่รู้อะไรไม่รู้ครับอ่ะมีคนมาขอซื้อของเราก็ขายไปก่อนนะรถถังผมก็จริงๆรถถังผมผลิตอยู่ด้วยเนี่ยตอนนี้เนี่ย อุ้ยจีนแตก เอ้าระเบิดเอ้า อุ้ยอุ้ย โอ้โห Republic of Manchu นี่มันโอ้ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเอ้าจีนแตกเฉยเลยเอ้าคืออะไรเนี่ย สภาพ แตกแล้ว เฮ้ย แบบนี้เนี่ย ความผมว่าที่ผมจะเล็งไปตี อินเดียก่อนเนี่ยสงสัยผมว่าผมจะได้ไปประเทศจีนก่อนแน่เลยเนี่ยดูทรงแล้ว อยู่ๆก็แตกเฉยเลย อ่ะสร้างทหารมาก่อนครับ มีจะเกิดแบบนี้ไหมจะมาอีกไหมเนี่ยจะมีก๊กกงก๊กอื่นมาอีกไหมโอ้โหจีนตอนนี้คือเละมากครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ในสงครามครั้งนี้ส่วนเกาหลีใต้ก็น่าจะชนะในสงครามเกาหลีแหละเพราะว่า ใกล้ถึงเปียงยางแล้วเลยเส้นขนาดที่37ไปแล้วนะฮะ37หรือ34ไม่รู้37มั้ง ส่วนยุโรปก็คงเงียบมากครับยุโรปไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยยุโรปนะฮะ ทุกประเทศก็ยังคงแบบเงียบ โอ้ผมว่านะเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจีนเนี่ยใครจะชนะถ้าจีนคนไหนชนะคนหนึ่งเนี่ยผมว่าเราสามารถรวมแผ่นดินจีนได้เลยจับมือกับญี่ปุ่นแล้วกันครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นอะไรเขาคือเขามาซื้อของกับประเทศเราเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขายเขาเนี่ยน่าจะดีนะ <coughs> นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำมาอีกแล้วเนี่ย แปลว่าญี่ปุ่นนี่เขาว่าอ๋อแต่ญี่ปุ่นช่วยสงครามนี้อยู่ อ๋อช่วยแบบเข้าไปช่วยเลยเหรอ เฮ้ยมีอะไรเนี่ย ผู้แบ่งแยกดินแดนได้รับการสนับสนุนคืออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แน่ เงียบปากพวกมันซะ จะมาคุยกันแบบนี้ไม่ได้นะครับนี่มันดินแดนของผมพวกคุณเนี่ยเป็น ใต้อำนาจผมแล้วจะมาคุยกันอย่างนี้ไม่ได้26 25 24อ่ะ สร้างไว้ก่อน3กองครับอ่ะเดี๋ยวเป็นไงต่อเดี๋ยวว่ากันครับผมเฮ้ยอยู่ๆมันมีอีเวนท์ที่ขึ้นมาครับว่าการสนับสนุนรัฐบาลจากรัฐประหารของประชาชนจีน ข้างในเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนเสนอการสนับสนุนเพื่อรักษาการทูตที่ดีความสัมพันธ์กับเรานะเราสามารถเลือกการสนับสนุนที่ดีต่อการได้อย่างรอบคอบว่าเราจะช่วยเขาแบบไหนนะถ้าเราตอบข้อที่2เนี่ยก็ สนับสนุนทางการเงินข้อแรกก็ทางการเมืองข้อที่3ก็ทางการทหารนะก็ทางการเงินแล้วกันอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย การสนับสนุนทางการเงินสาธารณรัฐประชาชนจีนนะข้างในเนี่ยเขาบอกว่า คนนี้ปะวะคนนี้มั้งคนเนี้ยไอชื่ออะไรนะชื่อเจียงเจ้อหมิงอะไรเนี่ยนะเขาบอกว่า ให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนทางการเงินด้วยมนุษยธรรมแก่กองทัพรัฐบาลไทยและแถลงข่าวอย่างเป็นทางการวันนี้โดยให้ความร่วมมือรัฐบาลไทยจะตัดหนี้ให้กับทั้งสองประเทศ ก็คือเหมือนเขาจะตัดหนี้ที่เราเคยไปเป็นหนี้เขาอะไรก็ไม่รู้กูไปเป็นหนี้มึงตอนไหนวะเนี่ย อ่ะแต่จริงๆยังไงมึงก็แพ้แล้วแหละนั่นน่ะดูสภาพก็รู้แล้วน่ะ อ่ะแพ้แล้วจีนก็แตกแขนงออกมาเป็นก๊กก็ต้องมาดูกันว่าก๊กไหนจะรวมชาติได้อะระหว่างนี้เนี่ยผมขอ ประกาศสงครามใส่บังกลาเทศก่อนเลยละกันนะครับ คงใช้เวลานิดนึงนะอ่ะ ทหารผมก็เดี๋ยวผมสร้างไป14กองแล้วกัน14 14 14โอเค14อ่ะเดี๋ยวเป็นไงต่อเดี๋ยวว่านครับผม มาตอนนี้พร้อมแล้วที่จะประกาศสงครามใส่บังกลาเทศนะครับแต่ทหารผมนี่ไม่น่าจะไปตีเขาได้เนี่ย มันแออัดกันในแนวเดียวเยอะก็แต่ลองดูแล้วกันอ่ะประกาศสงครามเลยครับลุย ส่วนนี่ครับมหาอำนาจแต่มีกองเรืออยู่14ลำเฮ้ยญี่ปุ่นช่วยด้วยว่ะโอ้ยอันนี้ไม่สนับสนุนแล้วได้ไหมอ่ะเฮ้ยเอ้ย สนับสนุนตลอดเลย โหแล้วตีไม่ขึ้นด้วยนะครับโอ้ยแต่ตรงนี้ขึ้นอยู่สวย อ้าวแล้วผมยึดผมไม่ได้เอาท่าเรือ ห่วยเฮ้ยมึงขึ้นยึดอะไรของมึงไม่เอาท่าเรือ เอ้ยมันก็จะเกินไป ท่าเรือมันต้องอย่างนั้นมา ไปท่าเรือครับแล้วก็ตีแนวบนจบสงครามนี้ไปเลยครับจะได้ตีอินเดียต่อไป บุกขึ้นไป ให้มันรู้ซะบ้างว่ากองทัพใครใหญ่ นี่เป็นไงมหาอำนาจนะครับเวลาจะตีใครนี่ดูญี่ปุ่นมันส่งกองทัพมาช่วยผม2กองด้วยนะฮะ ถึงจะเป็นกองทัพที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งก็เหอะแต่ก็โอเคก็ใช้ได้ บุกยึด มาครับเดี๋ยวผมจะรวมอินเดียของพวกคุณเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวเองนะพวกคุณจะได้ไม่ต้องร้องไห้ อู้แต่ด้านนี้คือตีไม่ขึ้นจริงๆนะครับ แต่เหมือนเขาจะเสริมกองทัพมาทันแล้วนะ อู้แต่ตีไม่ขึ้นว่ะท่านผู้ชม อ่ะกดบัฟเพิ่มอีก ไหวไหม มันต้องขึ้นแล้ว หรือว่าต้องไปเล่นรถถัง ไม่อยากเล่นรถถังอ่ะ มันไม่ขึ้น ของจริงๆนี่ผมก็พยายามปั๊มไปเรื่อยๆอยู่นะเนี่ยแล้วก็มี มอนนี่เนี่ยมันสามารถเล่นตัวล่าสุดได้นะก็จะมีพวกสายการ การวิจัยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมหน้าคนนี้มันจีนจังวะ เอาใครดีอ่ะเอาคนที่มันเก่งรถถังก็จะเป็นคนนี้อ่ะ โอเค อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเงินลงทุนในโรงพยาบาลอ่ะลงทุนไปเลยครับผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเรารวยอยู่แล้วนะ มหาอำนาจที่ไหนมันจะจนบ้างวะไม่มีหรอกครับมหาอำนาจที่จนแหละ ผมมันตีไม่ขึ้นว่ะโรงงานผมนี่อย่างเยอะมากเลยเนี่ย โอ้ย รถถัง อ่ะรถถังก็ใช้เป็น M60 ของ เยอรของไออเมริกาอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยน เขาเรียกว่าใช้ไปก่อนชั่วคราวนะครับ เฮ้ยขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ย มันต้องอย่างนั้นนั่นแหละบุกเข้าไปตีเมืองหลวงมัน โอ้ย แดงโล่เลย supply นี่ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่เลยเนี่ย นี่เราตายไปเท่าไหร่สงครามนี้เราตายไป72นะครับ โอเคมันต้องอย่างนั้นไอ้โรงงานผมมีเยอะนี่ไม่ต้องสงสัยนะผมมีโรงงานไอ้พลเรือนเยอะแล้วผมก็สร้างโรงงานอันนี้ได้อย่างไวนะครับมันจะไวมากๆอ๋อ supply มีตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมเครื่องบินนะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเอาเครื่องบินมาช่วยด้วยเนี่ยตายละ เดี๋ยวสร้างเครื่องบินสักหน่อยดีกว่า สนามบินเนี่ย สร้างไปเลยเนี่ยโอ้ยลืมได้ไงเนี่ยของสำคัญเลยเนี่ย เฮ้ยเมืองหลวงเขาแข็งเกินว่ะ นะแข็งเกินตายไป100,000แล้วอ่ะ อย่างว่านะฮะเราเน้นคลื่นมนุษย์มันก็จะคลื่นมนุษย์จ๋าๆหน่อยนะครับ แสนกว่าแล้วกูก็ไป เมืองหลวงต้องแตกแล้ว ฮ่ามันจะแตกยากเกินไปละ เออ เมืองหลวงแตกก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ สุดจริงๆเฮ้ยแต่ปืนเรายังไม่ขาดถือว่าโอเค อ่ะช่วยกันดันตรงนี้ครับยึดเมืองหลวงสุดเมืองสุดท้ายเข้ามาแตกปะ โอ้ไม่แตก กูเลยจะเชื่อไม่แตก ย้ายเมืองหลวงมาอยู่นี่ โอ้โหแม่มันต้องทำให้มันเป็นปัญหาตลอดเลยอะ ลองดูซิว่าเราจะเจาะมาได้ไหม น่าจะได้นะผมว่า เจาะไปครับ เจาะเพิ่มเข้าไป เอาให้แตกต้องแตกแล้ว ได้มาอีกหนึ่งจุดไป เฮ้ย โอ้โห ตีประเทศอะไรวะเนี่ย ทำไมมันแข็งอย่างนี้สุดท้ายมันก็ยังไม่ยอม เฮ้ย มันจะตึงเกิน โอ้โหแข็งเกิน เข้าไหมเอ้ยมันก็เข้าอยู่นะก็ตีแรงอยู่นะ เดี๋ยวผมลืมเครื่องบินสนับสนุนเดี๋ยวเครื่องบินมาสนับสนุนก่อน อันนี้ครับเราตรงนี้ได้600ใช่ไหมนั้นก็ใส่มาสัก533โอเค อ่ะบินครับ เป็นมิกนะฮะ มีเครื่องบิน support แล้วน่าจะดีขึ้นมาหน่อยนะ ไปเอาให้ลงต้องลงแล้ว supply โอเค เหลือเมืองสุดท้ายครับ ไม่เราจะไม่ปล่อยเขาจะมาขออำนาจคืนโอเคเหมือนจะได้นะ โอ้โห โคตรแข็งอ่ะแต่เราก็ยึดมาได้แล้วนะครับต่อไปก็คงจะเป็นอินเดียเดี๋ยวผมขอ save ทหารไปสัก5กองพลก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นไงต่อเดี๋ยวว่ากันครับผมมาครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยผมก็ได้เปิดใส่รัสเอ้ยไม่ใช่รัสเซียอินเดียไปที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าจีนเนี่ยมันยังมีสงครามที่แบบยังไม่จบกันสักทีนะก็ตีไปมันก็ไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวก่อนทำสงครามขอวิจัยก่อน ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมเชื่อว่ากองทัพผมมันตึงพอ หรือเปล่าไม่รู้ ตึงหรือเปล่าเอาทำไมทหารผมมันไม่เดินวะตรงนี้อ๋อมันมีอินเดียอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เริ่ม โอเค ไปครับเขาเรียกบุกแบบสายฟ้าแลบเดี๋ยวผมลืมแผนการรบด้วยไงวะเนี่ยเดี๋ยวแผนการรบผมเอาเป็นปืนใหญ่เหมือนเดิมครับไปเลยยาวๆปืนใหญ่ มาเน่ลงมาข้างล่างโอเคไป น่าจะชนะนะเดี๋ยวเครื่องบินเราก็จะน่าจะยังพอสู้ได้อยู่ปะ พอสู้ได้อยู่ไม่ได้แล้วแหละ เฮ้ยแต่เราแหมเครื่องเราไม่ต้องใช้เครื่องบินอยู่แล้วไปครับทหารไทยทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่2,050,000 นายเดี๋ยวเกณฑ์คนก่อนคนหมดละ เกณฑ์มา 4% เลยมาเกณฑ์มา มันก็จะแบบเศรษฐกิจมันก็จะตกต่ำตกต่ำตกต่อยคืออะไรตกต่ำเป็นนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับไปบุกไปเลยครับ เราต้องกำจัดอินเดียตั้งแต่ต้นเกมนะถ้ากำจัดช้าเนี่ยอินเดียมันเกิดนะมันเกิดมากกว่าประเทศจีนอีกนะผมจะบอกให้ ไปลุยครับ หูแต่แดงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป แล้วเราก็น่าจะเสียหายเยอะอยู่พอสมควรแต่ผมก็น่าจะ save ปืนไว้แล้วมั้ง save ไปหน่อยนึงละ เรามีปืนใหญ่อยู่อีกหน่อยนึงเอาปืนใหญ่มาใส่อีกสักหน่อยไปอะ ใส่ไปอีกแล้วก็เหมือนของจะขาดหรือเปล่า ช่างมันก่อนครับ เอ้ยจริงๆเนี่ยถ้าตรงนี้เนี่ยถ้าตัดล้อมแนวฆ่าตรงนี้ได้นี่มันจะล้อมแนวทั้งบนทั้งหมดเลยเนี่ย ล้อมได้ไหมเนี่ย ต้องล้อมไม่ได้นะเว้ยทหารตรงนี้ตั้ง20กว่าตัวที่เราฆ่าสามารถฆ่าได้เนี่ย แล้วก็ผมสร้างกองทัพมาอีก48กองนะครับเพื่อเอามายกในแนวไอ้นี่นะฮะแนวนี้ นี่ข้างล่างนี่นะเราจะมาเปิดแนวรบด้านล่างนี่ด้วยไป โอเค ต้องดูก่อนว่าจะไหวไหมโอเคแต่ด้านบนนี่รู้สึกเหมือนจะทะลักเข้าไปแบบง่ายๆไม่มีอะไรยากเพราะว่าอินเดียมีกองทัพอยู่โอ้ยนิดเดียว นะฮะไม่เยอะไม่เยอะแถมตรงนี้โดนล้อมแล้วด้วยสบายแล้วจริงๆไม่ต้องยกแล้วก็ได้มั้งเนี่ยผมชนะแล้วเนี่ย แต่ของขาดของขาด ของขาดแบบขาดจัดๆคือเราก็ยังเป็น infantry อะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ยังเขาเรียกว่าอะไรอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะ อันนี้ขอลบไปก่อนแล้วกันเพิ่มปืนก่อน มันต้องมีปืนใช้ไม่มีปืนใช้เดี๋ยวเครียดตายนะ ส่วนนี้ใช้อีก70วันผมไม่มีนายพลแล้วอะเดี๋ยวต้องรับนายพลคนหนึ่งมาก่อน นายพลมาสักคนก่อนแล้วกันโอเคแล้วก็ เดี๋ยวปรับ supply อ่ะแล้วก็กองเรือมีอยู่7ผมว่าไปไม่ได้แน่เลยว่ะกองเรือผม น่าจะไปได้ เฮ้ยไอ้รถนี่มันขาด 4,800 อ่ะเดี๋ยวมันขาดเยอะเกินเดี๋ยวผมต้องไปสร้างรถเพิ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวรถ เดี๋ยวรถอ่ะ วัน66คันน่าจะพอ มันพอมันขาดมันมี supply ส่งมาแนวหน้าไงแต่ตรงเนี้ยมันล้อมได้เนี่ย20กองเนี่ยข้ามให้หมดเลยได้ไหมเนี่ย เร็วรีบข้ามซะจะได้จบๆ โอเคส่วนแนวด้านล่างเหมือนจะทะลักเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เราตายไปเท่าไหร่ละ300,000ฝั่งเขาตายไปอุ้ยตายไปเยอะแล้วเหมือนกันมันตายอย่างแนวตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยที่โดนล้อมอยู่เนี่ยฮะ ก็จะตายเยอะมาก โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็เหลือแค่แนวรบแนวเดียวครับ ไปพลทหารชาวไทยเจาะมันไปเลยครับ ลดไปโอ้โหไม่ลดเลยปืนเฮ้ยไอ้นี่ ขนาดผลิตวันละ76คันนะเนี่ยมอเตอร์ไลท์เนี่ยยังไม่ขาดยังขาดเลยอะ แต่แนวรบอื่นก็ยังพอเข้านะครับแล้วก็เครื่องบินตอนนี้ก็แดงเถือกเลยนะแต่ก็ปล่อยมันไปแล้วกันส่วนอันนี้มันยกไม่ได้นะครับแต่ถ้ายกได้ก็ยกไปเลย โอเคครับเจาะเพิ่มอีกเอ้ยเรียบร้อยเราได้ เขาเรียกว่าลูกน้องอินเดียที่มันเป็นคอมมิวนิสต์ได้มาแล้ว เนี่ยฮะมหาอำนาจนะเวลามันจะไปตีใครมันก็แหมมันก็ไม่ได้ยากนะ มันแค่แป๊บเดียวนั่นแหละจบแล้วเนี่ยสงคราม เขาเรียกว่าอ่อยให้ ยุโรปนี่เป็นไงบ้างวะยุโรป นี่เริ่มปั๊มทหารอุ้ยยุโรปปั๊มทหาร โอ้โห ศึกนี้น่าจะยิ่งใหญ่นะครับแหมถ้าอยากดูกันยาวๆนี่ขอสัก400ไลค์แล้วกันคลิปนี้เดี๋ยวจะจัดยาวๆให้เลยแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ก็เอาเท่าที่ได้ก่อนแล้วกันนะฮะมันเป็นแค่คอนเทนต์เฉยๆนะเพราะฉะนั้นอย่าไปจริงจังกับมันมากนะว่าแบบว่าพี่ผมโปรผมไม่ได้โปรนะประเทศไทยเนี่ยเขาเคยเป็นมหาอำนาจมาก่อนนะฮะแค่นั้นเอง โอเคส่วนตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวกองทัพอีก24กองไอ้ตรงนี้มึงไม่ต้องยกละมันเสียเวลาเกิน มึงมาด้านนี้แล้วก็ไปตีไปกันด้านบนไว้โอเคส่วนที่เหลือเนี่ยเจาะเข้าไปเลยครับ ยังไม่เห็นนิวเคลียร์สักลูกเลยนะตอนนี้ ไปเข้าไปเมืองหลวงมาเลยครับแล้วก็จบสงครามนี้กันดีกว่าตอนนี้ปืนก็ไม่ขาดนะ มันจะขาดได้ไงมึงผลิตวันละ300-400กระบอกถ้าขาดนี่ก็เกินไปละ โอเคส่วนแนวด้านล่างก็ปกติครับ แหมสงครามนี้มันช่างยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน ได้ตบพวกลิงกังลิงแสม นี่เดี๋ยวผมจะลดวรรณะพวกคุณเองพวกคุณจะได้ไม่ต้องมีวรรณะกันอีกต่อไป นี่ขนาดแค่ infantry นะเนี่ย นี่ถ้าลองสภาพเป็นอย่างอื่นดูนี่จะเป็นยังไง ไปเจาะลงไปครับ ปี 2020 แล้ว 2020 พูดอะไรกูวะเฮ้ยเดี๋ยวไอแนวนี้ตีขึ้นไป คือจริงๆนี่โฟกัสก็แทบจะไม่ค่อยเหลืออุ้ย war support ผมโดนนิวเคลียร์หรือเปล่าวะทำไม war support เหลือแค่นั้นวะ เราจะเพิ่ม war support ก่อน war support อันไหน war support war support มี war support ได้เพิ่มไหมเนี่ย อันนี้ war support มีอันไหนอีกไม่รู้อ่ะเพิ่มไปก่อนแล้วกัน war support 27% เองอะแต่สงครามใกล้จะชนะโอ้โหครึ่งหลอด เกินไป มันก็จะตึงเกิน แต่ผมว่าน่าจะเป็นการยึดจุดฟรีๆแหละเพราะว่าเขาไม่เหลือกองทัพละ ส่วนจีนนี่ก็ยังคงรวมชาติกันไม่ได้เลยครับเราก็ คงทำอะไรไม่ได้ฮะคงนิ่งๆไปก่อนเพราะว่าจีนมันรวมชาติไม่ได้ก็คงไล่ตีทีละประเทศอาจจะได้อยู่ เดี๋ยวตอนนี้มีของที่ขาดก็จะเป็นพวกไลท์ ไอ้รถหุ้มเกราะนะฮะ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เรียบร้อย อินเดียแตก เอามาหมดเลยครับ หมดเลยสวยงามเรือมาด้วยขอบคุณมากครับสำหรับเรือแล้วก็ทรัพยากรต่างๆที่ให้ผมมาอู้ตอนนี้นี่คือเรายิ่งใหญ่มากนะ อ่ะเดี๋ยว EP นี้เนี่ยเดี๋ยวไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะครับถ้าอยากให้มี EP ต่อไปก็กดไลค์สัก400ไลค์เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับสงครามครั้งต่อไปนี่น่าจะยิ่งใหญ่แน่นอนเพราะว่า AI มันปั๊มทหารแล้วครับไปเจอกันใหม่สวัสดีครับผม